เริ่มจากห้างนี้ก่อนเลยครับ คือเบาเลย โอ้โหพี่น้อง ดูนะ เหลืองๆเหนียวๆเลยครับ น้ำเมี่ยมนะครับ เหลืองๆเหนียวๆเลยครับ นี่ครับผม ห้างหน่อยๆ ฉ่ำเลยครับผม ฉ่ำเลย ยอดแห่งความหวาน เลยครับพี่น้อง หยดติ๊ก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 เลยครับพี่น้อง เหลืองใสนะครับ สุดท้ายครับผม นี่ครับมาสุดท้าย ไป รับชมมาเลยครับ บื้อ ข้าวเหนียวขุยนะพี่น้อง เบิ่งน้ำหวาน แบบช่ำๆเลยนะครับ